สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็มาพร้อมกับปืนสไน แปดจุดห้า ดาวที่สุ่มได้จากกอรี่ฮอลล่าสุดนะครับ เป็นปืนสไนที่ มากมายความสามารถนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นในโหมด พี วี อี เลยนะครับ เห็น เห็นเขาเคลมไว้กันว่ามันแรงมากกว่าปืนแชมเปี้ยนนะครับ แต่ติดตรงที่ว่า มันไม่ได้ยิงต่อเนื่องไงนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมๆกันนะครับว่า มันจะจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็แบบเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ แค่ให้ดูปืนเฉยๆนะครับ คงไม่ต้องไป เล่นอะไรยาวๆนะครับ เดี๋ยวเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน พอดีว่าผมรีบนะครับ โอเค เดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวเคลียร์ไปเลย จบไวๆไปเลยนะครับ ตัวนี้ของพร้อมเล่นอยู่แล้วนะครับ ลง พี วี อี สบายๆนะครับ ขายล้านหนึ่งอ่ะ ไอ ดี เนี้ย ใครยาวทักมาแล้วกัน <laughs> ไปครับ อันนี้มีอะไรวะ มีคาราบิดเหรอ มีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ไปครับ สบายมากอ่ะ ยุค ที่เกมแม่งแบบ มีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เล่นด่านเก่าๆนี่แบบสบายๆอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ผ่านนะครับ โอเค เคลียร์ไป ให้มีดมันจัดการนะครับ มีดเราอยู่ยาว ไประบงระเบิดอะไรเรามีพร้อมหมดนะครับ โอเค ข่าวนี้แหละก็ เดี๋ยวตั้งป้อมปืนด้วยดีกว่า ผมตั้งทันหรือเปล่าวะ พายุทอร์นาโดก็มาแล้ว ไม่ใช่ damage มีดแม่งเอาไปหมดนะ อย่างนี้กูไม่โอเคนะเว้ย ไม่ระเบิดคูณ damage กูวะ อ่ะ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็กดตัว C ครับ แล้วก็ยิงไปครับ เห็นไหม ยิงไปเลย ต่อเนื่องไปเลย ไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์ ควยทอก <laughs> จบแล้วครับผม โอ้โห ตะกี้คือ damage snipe หรือว่าอะไรได้วะเนี่ย แต่ขอให้เป็น snipe แล้วกัน